กระบะมรณะชนตา-ยายหลังกลับจากเยี่ยมหลานสนั่นสามแยกไฟแดงหนองขาวดับ 1 สาหัส 1 หลานสาวร่ำไห้แทบขาดใจ เมื่อเวลา 10:20 น.เกิดอุบัติเหตุรถกระบะโตโยต้าไทเกอร์สีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียนวแหวนคอควาย 8322 กรุงเทพมหานคร ชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ100 สีแดงดำ หมายเลขทะเบียนขอไข่ต่อเต่าพอพาน 114 กาญจนบุรี บริเวณสามแยกไฟแดงหมู่ที่ 4 ตำบลหนองขาว อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ส่งผลให้นายสมชายใสไหมอายุ 73 ปี เสียชีวิตคาที่ และนางสุดใจใสไหมอายุ 74 ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัส ร้อยตำรวจโทวราภรณ์ การภักดี รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองขาว พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 และเจ้าหน้าที่มูลนิธิขุนรัตนาวุธ รุดไปยังที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์พังยับเยินอยู่กลางสามแยก ใกล้กันพบร่างนายสมชายเสียชีวิต และนางสุดใจบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล นางสาวหนึ่งฤทัยสายไหมอายุ 24 ปี หลานสาวของผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บทราบข่าวร้ายรีบมายังที่เกิดเหตุ เมื่อเห็นศพของตาร้องไห้ด้วยความเสียใจ พร้อมกับเล่าว่า ตากับยายเดินทางมาจากตำบลหนองตากยาตั้งแต่เช้า เพื่อมาเยี่ยมตนที่ทำงานในตัวเมือง หลังพูดคุยกันได้ไม่นานตากับยายก็เดินทางกลับบ้าน แต่ตนได้รับแจ้งว่าทั้งสองประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตและบาดเจ็บ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณดังกล่าว เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ส่วนศพของนายสมชายทางแพทย์เวรได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธินำส่งสถาบันนิติเวชเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้ง
นะครับ แล้วเราทราบไหมว่าพ่อออกมาหาหลาน
ไม่รู้ก็คุยกันว่า ตอนเย็นจะมาด้วยกัน
ก็คือจะมาหาหลานนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเรารู้ประมาณกี่โมงว่าพ่อเราออกมาแล้วครับ
หลานโทรหาเมื่อกี้เมื่อสักพัก
คุณลุง หลานขอโทษนะครับ คุณลุงกับคุณป้าจะไปไหน
มาหาหนูเนี่ยแหละค่ะ
มาหาหนูบ้านอยู่ไหนครับหนูอยู่ไหน
กำลังจะกลับ หนูทำงานอยู่ในเมืองค่ะ
อยู่ในเมืองแต่บ้านหนูอยู่ไหนอะ
อยู่นอกตะยา
นองกยา แล้วคุณป้าไปหาหนูหนูอยู่นองกยาแล้วไปหาหนูที่ไหน ที่ทำงาน
ที่เมืองค่ะโรบินสัน
ที่เมือง อ๋อแล้วคืนนี้เขากำลังกลับไปบ้านถูกไหมครับ